เกร็ดเล็กๆ น้อยๆของฟ้าคำราม นักมวยไทยใน Tekken แปด กลับมาอีกรอบจากภาคที่แล้ว ประวัติค ร่าวๆก็คือแชมป์
He made his first appearance in Tekken seven,
มวยไทยผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ครับร่างกายสูงใหญ่กว่า
instantly standing out with his towering
สองเมตรกับเรื่องราวปูมหลังที่ไม่ ธรรมดารอยแผลเป็นที่พาดผ่านทั่ว
over two meters tall, and the striking markings on his body.
ร่างคือหลักฐานจากการรอด ชีวิต
These patterns are known as Ritdinjo figures or lightning scars, said to have been etched into his skin when he miraculously survived a lightning strike as a child.
ราวปาฏิหาริย์หลังจากถูก ฟ้าผ่าในวัยเด็ก ก็เลยกลายเป็น ที่มาของ ฉายาฟ้าคำรามเนี่ยแหละครับ แล้วก็รายละเอียด ที่มีถูกเพิ่ม เติมเข้ามาในภาคนี้ก็คือลายสักที่อยู่ข้างหลัง เหมือนทีมงานจะลงทุนเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อหาหลวงพ่อชื่อดังแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นที่ไหนนะครับ ด้านบนน่าจะสัก
Each of the two sections.
ยันปู่ ฤาษีสมิงพราย
On his back, Fahkumram bears the Sak Yant, a traditional Thai tattoo.
หรือที่ เขาเรียกกันว่าพ่อแก่ ปางฤาษีหน้าเสือนะครับเท่าที่หาข้อมูลมาก็ สักแล้วน่าจะมี
Traditionally, Sak Yant normally are kind of a,
วาสนาบารมีสูงส่ง เป็นที่เกรงขามของคนทั่วไปแล้วก็คง
a ward that protects the, the fighter,
กระพันชาตรีคาดแคล้ว ปลอดภัยข่มศัตรูได้อีก
but it also has various meanings, which could be strength,
ต่างหากส่วนด้าน ล่างน่าจะเป็นยันเสือคู่หรือที่เรียกว่ายันเสือเหลียวหลัง
uh, courage,
ก็สักแล้ว
health,
แสดงถึงอำนาจความยิ่งใหญ่
or even success.
เสือสองตัวแสดง
So particularly the, the tiger itself is usually a symbol of courage.
ถึงพลังที่ทวีคูณ ในการเหลียว หลังมีนัยยะว่าไม่ว่าศัตรูจะมาทางไหนก็พร้อมตอบโต้ไม่มีวันพลาดท่าให้กับใคร motion capture ภาคนี้เหมือนจะไม่ได้ใช้เสือคิมแล้วครับแต่เป็นนักมวยแชมป์ราชดำเนินชาวญี่ปุ่นอย่างนากาตะโยชินาริที่เพิ่งย้ายมาต่อยใน ONE ไม่ไม่นานนี้เองครับจากที่ทีมผู้พัฒนาให้สัมภาษณ์เหมือนจะเป็นตัวละครสไตล์ควบคุม ระยะ แล้วก็ไม่มี
He might not be the fastest, but his sheer power is fierce to
combo มากมายครับ แต่เน้น หนักๆไปเลยทีเดียว ส่วนใครที่รอเล่นตัวละคร นี้ไปถล่มตระกูล
If you enjoy characters who apply pressure and devastate in single hits rather than relying on a flurry of smaller attacks, Fahkumram will be available for early access starting July eighth or July seventh P D T for those who own the Season two Pass.
โชด คาซามะก็เปิดตัวในวันที่ เจ็ดนะครับ
The official release begins on July eleventh or July tenth P D T. More details about Fahkumram will be revealed in a special live stream scheduled for the day before early access. Don't miss it.